จ่ายบิลหมอก่อนนะ ถึงจะรักษาได้ครับ
หนูไม่มีตังค์ค่ะ
โอ้ยหาความรักความเมตตา
หนูไม่มีตังค์ค่ะ
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
พี่ชื่อ
พี่ชื่ออะไรเหรอ
ชื่อตะวันครับ
พี่เป็นอะไรเหรอ
ตำรวจ
ตำรวจต้องทำอะไรบ้างเหรอ
จับคนทำผิดครับ
แล้วถ้าเกิดว่าหนูทำผิดล่ะ
จับครับ
ทำไมไม่ตีล่ะ
จับครับ
ทำไมไม่ตีล่ะ
ไม่ตีครับผมต้องจับนะ
ทำไมไม่อยากตีหนูเหรอ
ไม่ครับ
พี่ใจดีจังเลยอ่ะ
นี่ชื่ออะไรนะครับเนี่ย
หนูชื่อแครอท
หนูชื่อแคนดี้ครับ
สวัสดีค่ะ
ดีครับย้อนสอนอยู่นะเราอ่ะ
no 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 no
มันขับได้ไม่ใช่เหรอคะ มันเป็นถนนอ่ะ
ย้อนสอนขับไม่ได้
มันเป็นถนน
ไม่ขี่ปะเนี่ย
มา ได้นะพี่ก็ดูผิดเดน อันนี้เขาเลี้ยวขวา พี่ขับโดไม่ได้หรอ
เราทักอ่ะเราทักเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ตั้งนานนะ
ตามไปละตามไปละ
เอ้ยหนูตามไปดูด้วยไหมไหมอ่ะ
ตามทันปะล่ะ
อืม พี่ก็ลงมาเดินก็ได้นี่นะ พี่รอดูพี่สาวหนูขับรถได้เลย
นี่ดุมดุมดุมทุนเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรกันนะครับ
หนูชื่อแครอท
หนูชื่อแดนนี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูชื่อแครอทหนูชื่อแคนดี้
หนูชื่อแครอท
แคนดี้อ่ะดูแล้วดูแล้วหนูชื่อแดนนี่นะ
หนูชื่อแครอทค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
มาฝาก
พี่มีแครอทด้วยเหรอ
นี่ไงหัวเนี่ยมีเนี่ยหัวหัวม่วง
หนูขอหน่อยได้ไหม
พี่เขาแล้วเขา
หนูขอหน่อยได้ไหม
ไม่มี
เกสน้องขอ
ทำไมพี่ไม่มีแครอทอ่ะ เมื่อกี้พี่บอกว่าพี่มีแครอทไม่ใช่เหรอ
โกหกมันโกหกอย่าไปเชื่อมันในนั่นน่ะ
สรุปพี่โกหกหนูไม่ชอบคนโกหกอ่ะ
นู่นนู่นนู่นมันโกหกวิ่งไปนู่นแล้วพี่ไม่ใช่คนโกหกไปแล้วเอาไม่ผิดคันผิดคัน
นี่มารถหนู แล้วพวกพี่จะไปทำอะไรกันเหรอคะ
จกปูนครับ
จกปูนเหรอคะ เอาปูนไปทำอะไรเหรอคะ
ไปสร้างครับ
อะไรนะคะ
ครับ
เอาไปสร้างบ้านครับ
อ๋อ
หัวแดงน่ารักจังครับ
หนึ่งหกเก้าเจ็ดครับ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งหกเก้าเจ็ดนะครับ
หนึ่งหกเก้าเจ็ด
หนึ่งหกเก้าเจ็ดครับ
หนึ่งหกเก้าเจ็ดหมายเลขที่เหรอคะ
เก้าศูนย์สามเจ็ดครับเก้าศูนย์สามเจ็ดนะเบอร์ผม
เก้าศูนย์สามเจ็ดคนที่นี่เขาแปลกๆอ่ะทำไมอ่ะ
แมน
หนูจำไม่ได้หรอก แค่ส่วนสูงกับน้ำหนักตัวเองหนูยังจำไม่ได้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
สวัสดีครับ
คุณตำรวจชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อนีโม่ครับ
คุณตำรวจทำไมถึงยืนอยู่ที่นี่หรอ
ฮะ
ทำไมคุณตำรวจถึงยืนอยู่ที่นี่หรอ
ยังอยู่นี่ใหม่ผมว่ายังไงเหรอครับ
หมายถึงว่าทำไมถึงยังยืนอยู่ตรงนี้หรอ
อ๋อเพิ่งเพิ่งมานะครับ
พี่เป็นตำรวจเหรอ
ถูกต้องนะครับ
แล้วถ้าหนูกินข้าวจานของพี่หนูจะโดนจับไหม
กินข้าวจานอะไรนะ
จานที่พี่กินหนูจะโดนจับไหม
อ๋อไม่นะครับ
ทำไมอะคะ
มันไม่ผิดกฎหมายนะครับ
งั้นพี่มีข้าวไหม
ไอดีแล้วนะครับ
สามสามห้าค่ะ
ทำไมสลบเลยพูดเก่งจังวะฮะเฮ้ย
ไม่แล้วมึงทำไมล่ะมึงทำไมกับกูล่ะกูต้องบอกแค่นี้มึงทำไมล่ะ
มึงสลบอยู่วะเนี่ย
มึงจะเหินลงมาทำไม
แล้วมึงสลบอยู่
เหินแล้วกูตายแล้วเป็นที่อะไรกูพูดไม่ได้
มึงสลบอยู่จริงไหมกูถาม
อ๋ออ๋ออ๋อพี่ใจเย็นๆนะคะ พี่ใจเย็นๆนะคะ
กูถามมึงสลบอยู่ไหม
เอ้ยเฮียเหินลงมาให้คนอื่นตายยังจะมาด่าคนอื่นอีก
เออใครเตี้ยเหรอคะหนูยังไม่เห็นมีใครเตี้ยเลยหรือว่าเขาว่าหนู
ใครว่าครับ
หนูเตี้ยเหรอเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าหนูเตี้ยเป็นเตี้ยอะไรเตี้ยอะไรไม่รู้ค่ะสรุปว่าหนูเตี้ยเหรอ
ไม่เตี้ยครับไม่เตี้ยไม่เตี้ยครับ
แล้วหนูสูงไหม
กำลังพอดีเลยครับ
กำลังพอดีเลยเหรอ
ใช่
ถ้าหนูสูงกว่านี้อะคะ
ขาก็จะสวยจะเป็นนางแบบได้ครับ
ขาสวยด้วยเหรอคะแล้วถ้าหนูโตแต่หัวล่ะ
อะไรนะครับ
ถ้าหนูโตแต่คอล่ะ
พี่ไม่รู้จะตอบยังไงเลย
แล้วหนูไม่ต้องขายาวก็ได้หนูก็เป็นคอคอสูงสูงไงพี่ไม่เคยเห็นเหรอพี่ไม่เคยดูสารคดีเหรอพี่แคนนี่
นะ
ถ้าหนูสูงแต่คอล่ะ
หนูสูงข้อคอเหรอ
ไม่
หนูก็ต้องสูง
หนูสูงแต่คอไงขาไม่ยาวไงคะ
มาโดดมันเป็นไปได้ด้วยเหรอนะ
พี่แคนนี่ไม่เคยดูเหรอ ไม่มีใครรู้จักเลยเหรอ
ไม่ครับ
แล้วคุณตำรวจชื่ออะไรเหรอ
ชื่ออาไทยครับ
อาไทยแล้วนะล่ะ
มีผมชื่อซินดี้ครับ
แล้วป๊าป๊าพี่อ่ะ
อ๋อพี่ไม่มีป๊าป๊าครับ
มีแต่หมาม้าเหรอ
ใช่ครับ
บ้านพี่อยู่ไหนเหรอ
อยู่โรงพยาบาลครับ
แล้วพี่มีเงินในบัญชีเท่าไหร่เหรอ
มีไม่เยอะครับมีไม่เยอะ
เท่าไหร่คะ
มีไม่เท่าไหร่หรอกครับ
อ๋อหนูแค่อยากรู้เฉยๆนะที่บ้านพี่มีกี่ห้องนอนเหรอ
พี่มีห้องเดียวน่ะพี่พักที่แฟลตตำรวจครับ
หืมมีหมอนกี่ใบเหรอ
พี่มีหมอนใบเดียวครับเพราะพี่นอนคนเดียวครับ
แต่ผ้าห่มล่ะ
พี่ยังไม่มีคู่น่ะ
เออจะได้ถามได้ดังอะไรไม่ร่วงอ่ะ
เอาหนูอยากรู้นี่นะงั้นหนูไม่กวนก็ได้ค่ะแต่ว่าหนูอยากจะฝากพี่เอาไว้ก่อนที่หนูจะไป
ได้ครับได้
ถ้าพี่ได้เจอหิมะพี่ช่วยนับให้หน่อยได้ไหมคะว่าหิมะมันมีกี่เม็ด
โอ้โห พี่แดงครับพี่แดงมาช่วยผมนับหิมะด้วยครับพี่
จะนับยังไงวะเนี่ย
นับหิมะหน่อยครับ
ไม่ได้
น้องเขาอยากน้องเขาอยากรู้ว่าหิมะเท่าไหร่
ฆ่ากูเถอะทำไมถึงอยากรู้ว่าหิมะมีกี่เม็ดอะ
ก็ถ้าเกิดว่าคนที่เขาพยายามนะเพื่อเราเขาจะเป็นคนที่ใส่ใจเราไงคะ
งั้นก็ตัดพี่ไปเลยคนหนึ่งอะพี่ <laughs> เป็นอย่างอื่นอะนับได้นะแต่เป็นหิมะกับทรายน่าจะนับไม่ได้
หนูว่ามันนับได้นะคะถ้าเราตั้งใจอ่ะ
เราก็ละลายมันเป็นน้ำแข็งมันก็จะรับได้แล้วพี่
มันละลายเป็นน้ำแข็งไม่ได้มันจะละลายเป็นน้ำ
น้ำแล้วเราก็ไปแช่ตู้อีกมันก็จะเป็นน้ำแข็งไงครับ
อ๋อมันจะกลายเป็นอันเดียว
ใช่
พี่เขาฉลาดมากเลยค่ะหนูว่า
แสนรู้น่ะ
อืม
นั่นไง
แปลก
เพื่อนว่าไง
หนูว่ามันแปลกไป
แต่รู้เฉยเลย
หนูมากวนเวลาทำงานพวกพี่หรือเปล่าคะ
ไม่กวนครับ
งั้นหนูอยู่ตรงนี้ทั้งวันเลยได้ไหม
ได้ครับอยู่คุยไปเลยครับคุยกับไทยไปเลยใช่ไหมไทย
ใช่ครับพี่
หนูอยากรู้พี่อย่าลืมไปนับนะแล้วพี่ก็บอกหนูด้วยนะคะว่ามันมีเท่าไหร่
อ๋อพี่จะละลายทั้งหมดให้มันเป็นก้อนเดียวครับเราจะได้เป็นใจเดียวกันครับ
หมายถึงหิมะเหรอ
ใช่ครับ
พี่พูดอะไรก็ไม่รู้พี่ไปทำงานเถอะค่ะหนูไม่กลัวแล้วล่ะพี่แคนนี่พาหนูไปซื้อขนมหน่อยที
ได้นะ แบบได้แบบนี้ที่ไหน
อุ้ยหนูอยากเป็นสตรีมเมอร์พี่ไปดูสิ
ร้านดอมร้านดอม ไม่เห็นเล่นได้เด้อ
พี่เคนนี่หนูไม่เอาอะไรเลยไม่เอาอะไรสักอย่างเลยอ่ะ
มันไม่น่าดูอ่ะมันไม่น่าดูอ่ะ
หนูอยากเป็นสตรีมเมอร์พี่ไม่อยากเป็นหรอ
น้ำไม่น้
ความฝันพี่จะเป็นสตรีมเมอร์ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งพี่ได้เป็นสตรีมเมอร์พี่จะทำยังไงหรอมันเป็นอาชีพในฝันของใครหลายคนเลยนะ
เป็นเลขาคนอื่นอ่ะพี่ดูดาใดๆอ่ะ
หนูไม่รู้
โอ้มีแมวอ้วนเหมือนแคนดี้แล้วก็มีแมวอ้วนๆเหมือนแครอทด้วย
อ้วนเหมือนพี่สิ
อ้วนเหมือนแครอท
เหมือนหนูสักหน่อยหนูอยากไปโรงพยาบาล
นี่คือโรงพยาบาลนี่คือโรงพยาบาล
โรงพยาบาลเหรอ สวัสดีค่ะ
ใช่ไปแล้วใช่ไปแล้ว
สวัสดีครับ
มันคืออะไรเหรอ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่ทำอะไร
ไม่เอาไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
ทำอะไรเนี่ย
พี่ทำอะไรอ่ะ ทำไมพี่ทำแบบนั้นน่ะ
ทำอะไรหน่อยครับ
สีดาดอยดา
ไม่ฉีดยาไม่ได้ครับไปรักษาตัวในโรงพยาบาลครับ
หนูไม่สบายค่ะ
เชิญในโรงพยาบาลเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
จ่ายบิลหมอก่อนนะถึงจะรักษาได้ครับ
หนูไม่มีตังค์ค่ะ
โอ้ยหาความรักความเมตตา
หนูไม่มีตังค์ค่ะ
อ่า
หนูว่ามัน work
มัน work อะไร
ไหมหนูแค่บอกว่าหนูไม่มีตังค์ค่ะเขาเดินออกไปเลย
มันมันแบกๆนะเขาต้องให้ตังค์เราสิมันถึงจะ work
ใช่หนูว่าเขาต้องให้ตังค์เราสิมันถึงจะโอเคหรือเปล่านะ
ทุกหวัดดีนะพี่ชาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้รถล้มรถล้ม
หืม
รถล้มมันออกไม่ได้อะเอา
พี่ได้ล็อกไหมเดี๋ยวหนูไปขับให้ไหมคะ
ไอ้ล็อกครับ
งั้นพี่เอากุญแจรถมาเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปขับให้
น่าไม่ทันนะครับช่างมันนะครับ เออชื่ออะไรอะครับ
หนูชื่อแครอทค่ะพี่ชื่ออะไรเหรอ
ผมชื่อถุงตังครับ
สวัสดีค่ะพี่ขนมปัง
ชื่อถุงตังครับถุงตัง
ถุงตัง
ใช่ครับ
ทำไมถึงชื่อถุงตังเหรอ
เอออันนี้ผมก็ยังไม่รู้จักตัวเองอะครับ
แล้วหนูไม่มีตังหนูอุ้มมีมันด้วยได้ไหม
แกถุงรถเราไปเลย
ได้ไงก็คุณกดนอนเดียวเดียวแล้วถ้าผมขอเบอร์คุณแครอทได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
แล้วถ้าผมขอเบอร์คุณแครอทได้หรือเปล่า
ขอเบอร์หนูเหรอ
ใช่ครับผมขอได้หรือเปล่า
หนูยังไม่รู้เลยว่าเบอร์ตัวเองคืออะไรอ่ะ
อ้าวมันก็มีอยู่อะครับ
ห้าหนึ่งสี่หนึ่งค่ะ
ขึ้นไหม
ไอเลียวเมื่อกี้มึงทำเหี้ยอะไรเขาอ่ะ
ขึ้นหรือเปล่าครับ
ถุงทำอะไรอ่ะ
ไอพี่แจ๊คพี่จะส่งมาขี้
มึงทำอะไรเขา
พี่เอาเบอร์หนูไปทำอะไรเหรอ
อ๋อเอาไปทักหาครับ
เอาเบอร์มาทักหาเหรอ
อยากได้เบอร์ลูกสาวแครอท
ไม่บ้าบอ
ลูกสาวแครอท
แล้วแครอทมีแฟนหรือยังอะครับ
ยังค่ะ
อ๋อครับแล้วจะไปทำอะไรต่อหรือเปล่าครับ
หนูไม่รู้เลยอ่ะที่นี่มีอะไรให้หนูทำบ้างเหรอ
เอ่อฟาร์มหาของเตรียมอาวุธหรือว่าฟาร์มหาเงินครับ
ฟาร์มอะไรดีเหรอพี่เคนนี่
ฟาร์มอะไรดีเหรออาวุธเท่าแล้วเหรอนะพี่เนี่ย
อืมถ้ามันใช้รอบเมืองครับจะไปฟาร์มอะไรหรือเปล่า
หนูทำไม่เป็นอ่ะพี่สอนหนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
พี่แคนนี่อยากไปหรือเปล่า
ไปไหนอ่ะ
พี่เขาบอกว่าจะพาหนูไปฟาร์มอ่ะ
มันเหนื่อยไหมเนาะ
มันก็แล้วแต่ครับถ้าคนขยันอยากมีอาวุธก็เหนื่อยก็ต้องทำอะครับ
ไปดีไหมไปดีหรือเปล่า
แล้วหนูจะไว้ใจพี่ได้เหรอ
แล้วใจนี่คือยังไงครับ
พี่จะไม่พาหนูไปตีใช่ไหม
พี่ไม่พาไปตีเหรอครับผมไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะครับ
แล้วพี่เป็นคนยังไงเหรอคะ
รักพี่รักน้องครับ
ก็ดีค่ะหวังว่าหนูจะไว้ใจพี่ได้นะเออ
ครับ
เดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวหนูขอไปวิ่งเล่นข้างนอกก่อน
โอเคถ้าเบื่อก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมไปจีเหล็กรอ
เนี่ยน้องเขามาทำธุระมึงไปคุยอะไรกับน้องเขา
ผมก็แค่ชวนเขาไปฟาร์มด้วยไง
เขาก็ต้องมีน้องเขาดูแล
ผมก็ไม่ได้เกินไปนี่พี่
หนูมาวิ่งเล่น
หายตกแล้ว
สวัสดีนะผมน้องถุงตีเองนะ
โอ้ยชีต
ถ้าเหงาก็ทักมาครับ
เออหนูหนูชื่ออะไรอ่ะ
ทักเรามา
ผม
หนูชื่อแครอทค่ะ
แครอทแครอทไอ้นี่มันชื่อบอกว่าชื่อมันบอกหนูว่าอะไรชื่อมันชื่ออะไร
ถุงตังค่ะ
ไม่ใช่มันชื่อถุงแกงมันแค่บอกว่าแบบ
สรุป
ไอ้นี่ไงแบบคนอื่นว่าชื่อถุงตังอะไรอย่างเงี้ย
ถุงอะไร
แกงอะไรพี่
คะ
แกงขี้เหล็กว่ะ
ถุงแกงมันชื่อถุงแกงต้องหนูต้อง
แจ็คแล้วแต่พวกมึงเลยกูไปได้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวควงสี่
เออชื่อถุงแกง
เดี๋ยวควงสี่โชว์
โอ้สภาพไอ้เหี้ยผม
ถุงแกงถุงแกงคุยกับเขาแล้วถุงแกงรีบไปปะ
หนูหนูชื่อมิเกลหรือเปล่าเนี่ยหนู
หนูไม่ได้ชื่อใครนะคะ
หนูชื่อมิเกลหรือเปล่าเนี่ย
No ไม่ใช่มิเกลนะ
ปวดหัวเลย
หนูชื่ออะไรเนี่ยหนู
ผมชื่อถุงตังครับ
ชื่อแคนดี้นะ
เอ่อหัวหน้าครอบครัว ดี เอ็ม ครับ
ดีเอ็มเหรอคะ
ใช่ครับ
พี่มีแก๊งด้วยเหรอ
เออ
ไอพี่พี่เวทขอขอน้ำหน่อยจะตาย
เดี๋ยวหนูขอไปวิ่งเล่นก่อนนะคะเดี๋ยวหนูมาหาใหม่
โอเคครับ
โอเคค่ะ
แหม ทำไมมันเดียวไม่ได้วะ
โดรานิจิโดปอรานิจินักคิโอเวนเนซีนันแนนี่หนู
พี่สาวรับรถเป็นอะไรหรือเปล่า
รถเป็นอะไรหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะ หน้าเหมือนตุ๊กตา
เป็นต่อไปแล้วกัน
เขาจอดรถถีตุ๊กแก้วเหรอ
เขาน่าจะจอดรถพักก็หรือเปล่าเมาไม่ขับหลับทั้งทาง
พี่ร้องเพลงนี้ไม่ได้เหรอ
อุ้ยขอโทษนะ
ครับผมสวัสดีค่ะ อื ทำไมไม่คุยกับเขาล่ะ
no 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 แค่นี้ขับรถโทษจะเฟี้ยว
ใครเป็นคนบอกพี่กันแน่
เอ๊ะบอกเองได้แหละ
พี่เอาความมั่นใจแบบนี้มาจากไหนเหรอ
มีคนถอนมา
ใครเหรอ
ทำอะไรก็ต้องมั่นใจในตัวเอง พี่นายน่ะ
พี่นายเขาสอนแบบนั้นเหรอ
ใช่นะ
ให้หนูลองขับไหมล่ะ
ได้
งั้นพี่รอดูได้เลย
หนูได้ยินเสียงโทรศัพท์ไทยอ่ะ
พี่คิดว่าพี่ขับรถแล้วมันโอเคใช่ไหมแต่หนูจะขับให้ดูถึงหนูเป็นน้องแต่หนูทำได้พี่รอดูนะ ไอ้ มันสูงในแค่นี้เหรอ
โถแล้วนะแต่มาถูวันนี้โดนจะทุย
นี่ไง ดู
โอ้ยหาความรัก
พี่ลงจากรถทำไมอ่ะ
ไม่ได้ดูแต่รู้แต่มันดวงดี
พี่จะลงจากรถแบบนั้นไม่ได้นะคะ
โอเทนไม่ดูแต่รู้ช่วยได้นะ
พี่ง่วงแล้วเหรอ
นิดหน่อยนะวันนี้ทำงานหนักนิดหน่อยไหนจะต้องเทียร์นานเดี๋ยวดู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 นิดหน่อย
ทำไมเป็นเด็กตัวแค่นี้ต้องทำงานหนักด้วย
ทำไมต้องมาทำงานหนักหนูทำงานให้พี่สาวหนูนะ
เขาใช้งานหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่นะเขาช่วยช่วยหนูหนูไปเสนอตัวช่วยเขาเองแหละเขาไม่ได้ทำหรอก
ทำไมพี่เป็นคนดีจังเลยคะ
ไม่เป็นคนดีด้วยไม่มีตังค์
นึกว่าจะเป็นคนนิสัย
ก็เป็นคนดีนะคนดีต้องได้ตังค์ได้ค่าตอบแทน
แต่หนูที่สุดเลยพี่ไปเอารถใครมาหรอ
ไม่ดูว่าเธอขโมยมาอยู่เห็นมันจอดดูก็เลยเอามาแม่เลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่เก็บมาได้หรือเปล่าไม่มีคนเลย
ไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ
แน่
โอ้ยหา ความรัก
พี่แครี่